บอกรักกับนักรบ พันหนึ่งนะคะสามยกกับห้าร้อย
อ๋อนี่นี่นี่อ้าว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 
เออ
มองใบสั่งแล้ว
เอา
มองพี่เลี้ยงแล้ว
เอาวะเอาวะเอาวะ
มองพี่เลี้ยงแล้ว
เอา
เอาวะ
เป็นยังไงบ้าง
ว่า
ไม่ยังหรอกฟ้องกรรมการ
เนี่ย
บอกกรรมการว่ายังไง
ยัง ว่าบ่เอาแล้ว บอกกรรมการถอยบ่เอาแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ แผลคนเสียบ
เจ็ดพันกับสามยก
อ่าเกมยกที่หนึ่งครับแม่ก็มาใส่กันเลยครับ
นี่ครับทีมงานสันติอุบลนะครับวันนี้น้ำเงินครับคุณสันติโพงาม
ซองซองหาคนเขาก็กลัวแย่
โอ้โซครับต่อเล่นของเขาเขาเสีย
โอ้
โอ้
โอ้ น่าจะ ลุกไหมลุกไหมยัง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 
ยังสู้ยังสู้
มุมกลางมุมกลาง
สู้ สู้
เอา
เอาเลย
โอ้
มาไหวแล้วปลายจอก
จบเลยครับแบบนี้โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ นั่งรอเลยครับ อาจารย์พดุงสังคมเตียตัวสักหนึ่งว่ะ หนึ่งเป็นมูหมอสมยีตัวไหน อ่า เป็นสมยี
เกมยกสองครับ จากทวีวุฒิศรีมาลีผู้ชี้ขาดโอ้โห
เอานาเดชนาเดชนาเดช
โอ้
อ้าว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 
เรียบร้อยครับ
โอ้จบเลยครับโอ้
ไม่หล่อเลยครับ